การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากการเข้าถึงสุขภาพที่เท่าเทียม นี่คือคำพูดที่สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุข ในการพัฒนาระบบบริการสาธารณสุขให้ครอบคลุมทุกชนชั้น โดยไม่ใช่แค่เพียงการรักษาโรค แต่ยังรวมถึงการป้องกันและส่งเสริมสุขภาพอย่างยั่งยืนวันนี้ 6 พฤศจิกายน 2568 นายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมทีมงานสูงสุดเปิดงาน ยกระดับอสม.ยุคใหม่สู่ผู้ช่วยสาธารณสุขเพื่อสวัสดิการที่ยั่งยืนและการขับเคลื่อนนโยบาย HCV รักษาฟรีเพื่อคนไทยห่างไกลมะเร็งตับ ณ โรงเรียนเพชรรบ อิทยาคมจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยความมุ่งมั่นในการขยายบริการสุขภาพให้เข้าถึงทุกหมู่บ้านงานนี้ได้รับการสนับสนุนจากคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม.จังหวัดเพชรบูรณ์มากกว่า 2,000 คน ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าการเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นอย่างจริงจัง แต่ที่น่าสนใจคือ นโยบาย ยกระดับ 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว ไม่ใช่แค่คำพูดแต่เป็นการกระตุ้นให้ระบบสุขภาพไทยทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องการคัดกรองและรักษาโรคต่างๆที่เป็นอันตรายต่อชีวิตเช่นโรคไวรัสตับอักเสบซี HCV ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของโรคตับแข็งและมะเร็งตับนายพัฒนาได้เสนอแผนที่สำคัญในการยกระดับอสม.จำนวน 10,000 คนให้เป็นผู้ช่วยสาธารณสุขภายใน 4 เดือน ซึ่งจะครอบคลุมทุกตำบลทั่วประเทศ เพื่อให้บริการสุขภาพเชิงรุกแก่ประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งเป็นก้าวสมันที่จะทำให้ประชาชนได้รับการดูแลสุขภาพอย่างมีคุณภาพและยั่งยืน และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่คงพลาดไป โครงการนี้ไม่ได้เน้นแค่การรักษาแต่ยังเน้นการป้องกันโรคด้วยการคัดกรอง HCV ฟรีด้วยบัตรประชาชนใบเดียวที่โรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งเป็นก้าวสำคัญที่จะช่วยลดอัตราการเกิดโรคตับแข็งและมะเร็งตับในอนาคต โดยเฉพาะในกลุ่มประชาชนที่เกิดก่อนปี 2535 และกลุ่มเสี่ยง ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีโอกาสติดเชื้อสูงนโยบายนี้ไม่เพียงแต่สอดรับกับเป้าหมายขององค์การอนามัยโลก แต่ยังเป็นการแสดงความมุ่งมั่นของไทยในการกำจัดโรค HCV ภายในปี 2573 เพชรบูรณ์ ต้นแบบของความสำเร็จ จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นต้นแบบที่สำเร็จในการริเริ่มรูปแบบการตรวจรักษา HCV เรื้อรังในโรงพยาบาลชุมชนตั้งแต่ปี 2563 ซึ่งช่วยเพิ่มการเข้าถึงการรักษาลดความชุกของผู้ติดเชื้อและสามารถรักษาผู้ป่วยให้หายขาดได้กว่า 5,000 ราย หรือคิดเป็น95% ของผู้ติดเชื้อทั้งจังหวัดผลลัพธ์นี้ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของนโยบายแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้จังหวัดอื่นๆตามมา คำถามที่น่าสนใจคือ ทุกคนควรเข้ารับการตรวจคัดกรอง HCV หรือไม่ นายพัฒนาได้เชิญชวนให้ผู้ที่เกิดก่อนปี 2535 และกลุ่มเสี่ยงเข้ารับการตรวจคัดกรองโรคไวรัสตับอักเสบซีด้วยบัตรประชาชนใบเดียวที่โรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งฟรีเพื่อป้องกันการเกิดตับแข็งและมะเร็งตับในอนาคต แต่คำถามที่น่าสนใจคือทุกคนควรเข้ารับการตรวจหรือไม่ หรือว่าเฉพาะกลุ่มเสี่ยงเท่านั้น คุณคิดยังไงบ้าง มาร่วมตอบในการแสดงความคิดเห็นกันเถอะ